คุณผู้ชมคะเราติดตามปัญหาราคาอาหารสดที่ปรับตัวแพงมากขึ้นแล้วก็มีปัจจัยเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดหรือเรื่องของราคาอาหารสัตว์ที่ปรับตัวสูงขึ้นมาตามราคาน้ำมันนะคะแต่คำขีดเส้นใต้ของรัฐมนตรีพาณิชย์ที่บอกว่ายังไม่อนุญาตให้อาหารสดปรับตัวปรับราคาขึ้นมากำลังจะเป็นการส่งปัญหาต่อไปยังบรรดาผู้เลี้ยงหรือไม่ติดตามในจับสัญญาณเศรษฐกิจกับคุณนันทินีรายละเอียดค่ะ
สาเหตุที่ต้องปรับราคาไข่ไก่เพิ่มมากขึ้นนั่นเป็นเพราะว่าผู้เลี้ยงขาดทุนจากต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารสัตว์ค่ายาค่าบริหารจัดการต่างๆโดยเฉพาะค่าอาหารสัตว์เนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะคะถ้าเราไปดูต้นทุนที่คณะกรรมการนโยบายพัฒนาผลิตภัณฑ์ขออภัยค่ะคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์หรือว่าเอบอร์ดประเมินไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนต้นทุนอยู่ที่ฟองละสองบาทแปดสิบเจ็ดสตางค์วันนี้น่าจะเฉียดสามบาทแล้วนะคะขณะที่ราคาหน้าฟาร์มค่ะกำหนดไว้ไม่เกินเพดานนะคะร้อยละยี่สิบของต้นทุนที่เล่ามาทั้งหมดมันแปลว่าตอนนี้ต้นทุนสูงขึ้นผู้เลี้ยงบอกว่าจำเป็นจริงๆค่ะที่จะต้องปรับขึ้นราคา
ณวันนี้มันมันถึงเวลาอันสมควรที่จะต้อง ขึ้นราคา นะครับขึ้นราคาปรับราคาต้นทุนของ สินค้าไข่สูงขึ้น ตามต้นทุนการผลิต ไม่ใช่ปรับคำว่าแพงเนี่ยที่ผมเลยบอกว่าคำว่าแพงคือเกษตรกรมีกำไร แต่ณวันนี้เกษตรกรไม่มีกำไร ดังนั้นเราต้องปรับต้นทุนราคาไข่ขึ้นไปให้แตะให้เกษตรกรมีกำไร โดยไม่ต่ำกว่าสามบาทหกสิบ สามบาทแปดสิบถึงเกษตรกรจะมีกำไร
นายชัยพรบอกว่าการที่รัฐบาลเลือกจะตรึงราคาเนี่ยมันเป็นการสร้างความเสียหายให้กับผู้เลี้ยงมากกว่านะคะแล้วก็อาจจะทำให้รายย่อยอยู่ไม่ได้ด้วยเช่นกันสิ่งที่อยากจะให้รัฐบาลเปลี่ยนความคิดก็คือว่าจะทำยังไงให้รายย่อยอยู่ได้อย่างเขาเนี่ยนะคะเป็นเพียงไม่กี่รายค่ะที่สามารถปรับจากรายย่อยมาเป็นรายกลางได้มีการใช้เทคโนโลยีระดับสากลมาช่วยในเรื่องของการเลี้ยงการคัดแยกไข่ไก่นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะดิฉันเข้ามาที่นี่ก็ต้องสวมใส่ชุดที่ป้องกันการปนเปื้อนด้วยเช่นกันนะคะเหล่านี้อยากให้รัฐบาลใส่ใจมากกว่าการไปนั่งตรึงราคากันอยู่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรรายย่อยอยู่ได้นั่นคือการกระจายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ที่เป็น เอ่อขออภัยค่ะการกระจายการนำเข้าพ่อแม่พันธุ์ไก่ไก่ไข่ไก่ค่ะ
แต่พวกเราไม่ได้รับความเป็นธรรมพวกนี้ต้องต้องไปซื้อเหล้าพ่วงเบียร์ซื้อพันธุ์สัตว์ขายอาหารต้องไปซื้ออาหารสัตว์ด้วย แล้วต้นทุนมีจะสูงขึ้นแล้วไม่ให้เราปรับราคาไข่ แล้วผมถามว่ารัฐมนตรีสองคนเนี่ย เป็นข้าราชการการเมืองนะครับ แต่ไม่ดูแลพี่น้องประชาชนดูแลฝั่งผู้บริโภคอย่างเดียวเนี่ย เราไม่ยอมนะครับเราไม่ยอมมานั่งแถลงข่าวว่าเฮ้ยตึงราคาตึงราคาเบรกอย่างเงี้ยเพื่ออะไร เพื่อให้รายใหญ่อยู่ได้ใช่ไหมหรือผู้ให้นายทุนอยู่ได้ใช่ไหม คุณเอื้อใคร ตอนนี้คุณเอื้อใคร และถามว่าณวันนี้เกษตรกรเนี่ยลำบากกันทั้งนั้นแหละ
ด้านนายกสมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ไทยบอกว่าค่าอาหารสัตว์คิดเป็นร้อยละหกสิบของต้นทุนการเลี้ยงนะคะซึ่งตอนนี้วัตถุดิบแพงขึ้นจริงค่ะ วัตถุดิบมีสองส่วนส่วนแรกนำเข้าจากต่างประเทศอย่างเช่นกากถั่วเหลืองเมล็ดถั่วเหลืองต้องใช้ปีละห้าล้านตันนะคะอีกส่วนเป็นวัตถุดิบภายในประเทศซึ่งใช้ข้าวโพดเป็นหลักเห็นได้ชัดค่ะว่าขึ้นราคาผิดปกติมากๆ
อันนี้ก็กิโลหนึ่งเนี่ยฮะมันแพงกว่าชาวบ้านเขาที่ต่างประเทศประมาณครึ่งหนึ่งอะเท่าตัวนะ หรือเกือบเท่าตัว เอ่อทีนี้อันนี้มันมันก็เป็นปัจจัยหลักแล้วนอกนั้นก็จะมีตัวหลักๆสองสามตัวเช่นปลายข้าวเช่นมันสำปะหลัง แต่ว่ามันขึ้นยกแผงหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นคำถามว่าจะไปอีกนานเท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้มันมีตัวเลขที่ผมเคยเอ่อให้ไปแล้วก็คือประมาณอย่างน้อยเนี่ย หกเดือนจากนี้ไปนะครับก็คงไม่ลดละก็คงจะสูง
นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในระบุว่าตอนนี้ไม่อนุญาตให้ปรับขึ้นราคาไข่ไก่นะคะในช่วงบ่ายกรมจะหารือกับผู้เลี้ยงไก่ไข่ถึงเหตุผลในการปรับขึ้นราคาเพราะว่าปริมาณก็ยังมีเพียงพอก็ต้องมาดูว่าต้นทุนสอดคล้องหรือไม่ค่ะ ส่วนไก่เนื้อได้ขอความร่วมมือผู้เลี้ยงร่วมกำหนดราคาจำหน่ายไก่มีชีวิตหน้าฟาร์มแล้วก็ราคาจำหน่ายปลีกชิ้นส่วนไก่สดเป็นเวลาหกเดือนซึ่งจะสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้นะคะพร้อมให้กรมปศุสัตว์และผู้เลี้ยงเร่งเพิ่มการผลิตการเลี้ยงไก่ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ สี่สิบห้า วัน นอกจากนี้ค่ะกรมอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดของงบของงบกลางนะคะในการดูแลค่าครองชีพประชาชนค่ะ ในมุมของผู้เลี้ยงนะคะมองว่าการที่ตอนนี้เนี่ยเกษตรกรรายย่อยเนี่ยหายไปแล้วหลายร้อย ตอนนี้นะคะเกษตรกรรายย่อยค่ะหายไปแล้วหลายร้อยรายนะคะถ้าหากว่ารัฐบาลยังมองว่าการตรึงราคาในเป็นทางออกที่ถูกต้องเนี่ยเกษตรกรไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าในอนาคตถ้าหากว่าเกษตรกรอยู่ไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ราคาไข่ไก่แพงขึ้นจริงๆแพงขึ้นที่ว่าเท่าไหร่คะอาจจะอยู่ที่ฟองละห้าบาทก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลมองปัญหาในระยะยาวมากกว่าแก้ปัญหาในระยะยาวมากกว่าค่ะส่วนการปรับขึ้นราคาตอนนี้ตามต้นทุนนะคะผู้เลี้ยงก็เชื่อว่าผู้บริโภคจะเข้าใจค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ